สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการลง map ใน multiplayer นะครับ เกม Minecraft 1.0.0 นะครับ คือการลง map ก็ง่ายดายถ้าคุณลงเป็นนะครับ ก็คือขั้นแรกก็อยากได้มีตัว map ก่อนนะครับ สมมติผมเอา map นี้แล้วกันนะครับ นี่ครับ My Long Park Our Map นะครับ ผมก็ดาวน์โหลดมาแล้วก็ผมก็ดาวน์โหลดได้แล้วครับ นี่ครับ ผมก็แล้วก็เอาไฟล์นะครับ ที่เอาไฟล์ map นะครับ ไฟล์ map มาใส่ไว้ในนี้นะครับอุ้ยต้องเอาไฟล์ map ที่เป็น WinRAR ไม่ก็ WinZip มา extract นะครับ extract ให้เป็นไฟล์นะครับ โอเค ก็จะได้เป็นแบบนี้นะครับ Park Our Map นี่ครับ แบบคลิกเข้าไปก็จะเจอแบบนี้นะครับ แล้วคลิกเข้าไปอีกมันก็จะมีแบบอย่างนี้นะครับ คือสิ่งที่จำเป็นจริงๆก็คือก๊อปทั้งหมดในนี้เลยครับ คือถ้าคุณสังเกตดีๆ ทุก map มันจะมีคำว่า data region แล้วก็ level นี่คือสิ่งที่จำเป็นที่สุดสำหรับการเล่น map นะครับ คุณก็แค่เปิดตรงนี้นะครับ Minecraft Server คลิกเข้าไปนะครับ Minecraft Server จากนั้นคุณก็คลิก World ครับ World แล้วก็ก๊อปไอ้ตรงนี้เข้าไปหมดเลย แล้วก็กด Run Server นะครับ แล้วก็รอให้มันขึ้นดันนะครับ เสร็จก็กดเข้าเกมนะครับ พิมพ์ชื่อ username ที่คุณอยากได้เข้าไปแล้วก็กดเข้าไปในเกม โอเค อุ้ย map อะไรวะเนี่ย โอเค นี่ก็คือ map ที่คุณได้โหลดมานะครับ มันก็จะขึ้นมาให้เล่นอย่างนี้ครับ แล้วนี่มัน map อะไรวะเนี่ย มีแต่กระจก อุ้ย ข้างล่างเป็นไร โอ้โห ใครมันสร้างไว้วะเนี่ย คือคนสร้างเขาเก่งมากเลยครับเนี่ย เขาต้องใช้ความพยายามอย่างสูงมาก โอเค นี่คือ map ที่ผมโหลดมานะครับ ก็ Welcome to my park our map enjoy อ๋อเออกดผิดครับ โอเค แล้วถ้าคุณอยากได้ map Adventure คุณก็ไปโหลดได้ครับ อุ้ย อะไรไว้ไม่ตกตึกเลย ต้องค่อยๆลงนะครับ ใช้โปรแกรมบินครับ Zombie Mod Installer นะครับ แบบนี้จะเป็นแนวผจญภัยมากกว่านะครับ ต้องโดดช้าๆ อุ้ย อุ้ย อะไรวะ อุ้ย โอ้โห บุตรี บุตรี โอเค วิธีการลง map ก็มีเท่านี้นะครับ ง่ายๆ